ทีมงานกระจก พร้อม ทีมงานสีพร้อม ทีมงานกระจก ทีมงานไฟพร้อม เก็บขอบทำสีพร้อม โอ้โหชั้นวางโอเคพอดี เฮ้ยมันดูไงเงียนวะไม่เงียนนะ ช่างเฟอร์พร้อมมากโอ้โหโอเค เดี๋ยวซื้อ โกเกียวอันเล็กสีดำมาใส่ ผู้คุมงานพร้อม ขอเข้าในหน่อย โทษทีนะครับลูกพี่ อ๊อฟโอเคเข้าไม่ได้ ก็อาการเล็กๆโอ้โหเจาะสดหน้างานเลยครับจะ ทีมงาน อะไรนะ X การเอ็กเพรสโอ้โหจะหน้างานเลย ใครมีของอย่าแกล้งกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่เมียงู
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.